บอกให้พี่น้อง FC เฮาฟังอีกนะครับ จากแก๊ส จากถ่านเนาะครับเนาะ
จากถ่านขึ้นมาแก๊สสิลอยมานี่
ครับ
บัดนี้หม้อกรอง ลอยมา ตัวนี้หม้อกรอง
ครับ
ขี้ฝุ่นสิตกมานี่
ครับ
ดักไว้ แต่ถ้าบ่มีตัวนี้ เฮาใส่ตัวนี้
ครับ
อันนี้เฮ็ดสองหม้อกรอง บัดนี้แก๊สเข้าตัวนี้ มันสิลอย มันสิระบายความร้อน
โอ้
ระบายความร้อน
ช่องระบายความร้อนอยู่นี่
เออ นี่มันบ่ร้อนหรอก แต่ว่า ครับ ระบาย แก๊สมันสิระบายตามช่องต่าง
ตัวนี้คือทะลวงกันเบิดบ่ครับ
เออ ทะลวงกันเบิด ทะลวงกัน
ทะลวงกันหมดนะครับพี่น้อง
บัดนี้ออกมานี่ บัดนี้เข้าตัวนี้หม้อกรองคือกัน
ครับ
หม้อกรอง กรองแบบเดียวกับตัวนั้นล่ะ
ครับ
เอาน้ำมันเกียงดักไว้ทางใต้ ขี้ฝุ่น ละอองมันสิตกลงหั่น
ครับ
แก๊สบริสุทธิ์ลอยขึ้นนี่ บัดนี้เข้าท่อ PVC
เข้าท่อ
เข้าท่อ PVC เข้า เอาไปใช้ได้เลย
เข้ามาท่อนี่
เออ เข้าท่อนี่
สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย เฮาสิต้มหมูก็เข้าเข้าท่อนี่
ครับ
คันสิใช้มอเตอร์ไซค์ ใช้สูบน้ำไปทางพี้
ไปทางพี้ คือเข้ามอเตอร์ไซค์กับเครื่องสูบน้ำ
เออ เข้าเครื่องสูบน้ำครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ครับ บ่าวเฉียดจะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งสุดยอดนวัตกรรมนะครับ พี่น้อง รถจากการใช้ถ่านนะครับ พี่น้อง สามารถที่จะขี่ได้นี่ เพิ่นมีเลยเฮ็ดระบบจั่งใดนะครับ พี่น้อง ก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับคุณพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีครับ
อันนี้พ่อใหญ่ณรงค์
พ่อณรงค์
เกณฑ์สาคู บ้านหนองกุงนาค
ครับผม
ตำบลนาคำไฮ
ครับ
อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู
ครับ
เบอร์โทร 089 803 9589
ครับ
เรื่องแรกก็เบิ่งในคลิปหั่นละ
ครับ
เห็นอาจารย์เพิ่นเฮ็ด
เออ
ก็เลยสนใจ เอ๊ะ เฮ็ดมอไซค์ใส่ถ่าน สูบน้ำก็ได้ หุงข้าวต้มแกงได้เบิด
เริ่มแรก
ศึกษา
เริ่มแรกจากเห็นในคลิป
เออ เริ่มแรกเห็นในคลิป ลูกชายเปิดให้เบิ่ง ป๊า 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 พระทำมอเตอร์ไซค์ใช้ถ่าน
ครับ
เออ ก็เลยศึกษาไป บัดนี้ก็พอดีสิไปเบิ่งงานเพิ่น
ครับ
เพิ่นอยู่จังหวัดแพร่
ครับ
อาจารย์สุภาพชำนาญอยู่จังหวัดแพร่ บัดนี้อาจารย์หนึ่งว่า บ่ต้องไป บ่ต้องไป อยู่ภูกระดึงนี่ก็มี เพิ่นไปเบิ่งแล้ว เพิ่นเฮ็ดแล้วว่าซั่น
ครับ
ผอ. ผอ. เพิ่นเฮ็ดอยู่ไอ้ภูกระดึงเนี่ย
ครับ
เลยไปเบิ่งเพิ่น มันใกล้ ขี่บักซาเล้งนี่ไปเลยนี่ สามล้อนี่
ขี่ซาเล้งไปเลย
เออ แต่กี้บ่ทันได้ใช้ถ่าน
ครับ
ขี่ไปก็ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ด ไปเอาตลับเมตรไปวัด ไปวัด บัดเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็มาเฮ็ด บัดนี้ เพิ่นหลานเพิ่นป่วย
ครับ
หลานเพิ่นป่วยเป็นโรคไต
ครับ
อาจารย์ อาจารย์มียาโรคไตไหม ว่าซั่น ข้อยเป็นหมอสมุนไพร
ครับ
มีอยู่แล้ว เอาไปให้เพิ่น เอาไปหยังล่ะ มอไซค์ใส่ถ่านเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดแล้ว เพิ่นสาธิตทั่วจังหวัดเลย
ครับ
เออ เพิ่นเป็นครูใหญ่เนาะ
ครับ
เอาไปสอนนักเรียน เพิ่นว่า สอนพวกชาวบ้าน
ครับ
อยากได้เอาไปเลย ผมยกให้ ก็เลยใส่รถมาเลย
ใส่รถมาเลย
เออ ใส่รถมาเลย แล้วให้มา เพราะว่าเฮาบ่ต้องมาเฮ็ดเอง
ครับ
เอาไปเผยแพร่ต่อ ผมเมียเราขี้คร้านแล้วว่า บ่ได้อยู่ได้เซา ผู้ใดก็เชิญไปออกโรงเรียนน่ะก็ กศน. ก็เชิญไป
ครับ
ก็เลยมาอยู่นำข่อยก็มาดัดแปลงใหม่
ครับ
ดัดแปลงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดหลายอย่างอยู่
ใช้จากถ่านอีหลีนี่บ่พ่อ ถ่านนึ่งข้าวเฮานี่บ่
ถ่าน
ถ่านไม้เฮานี่
เดี๋ยวถ่านไม้ไผ่ เดี๋ยวสิยกไม้เบิ่ง เดี๋ยวสิสาธิตให้เบิ่ง
ครับ
อันนี้ได้มาแล้วก็มาสาธิตมาเผาถ่าน เอาดิถ่านก็เห็นว่าท่านได้ออกอยู่
ครับ
ซุมออกแล้วก็อยู่พุ้น ถ่านไม้อะไรก็ได้
ได้เบิด
ได้เบิดทุกอย่าง แต่ว่าดีที่สุดคือถ่านไม้ไผ่
ครับ
เผาด้วยความร้อนสูงเขาเรียกถ่านไบโอชา
ไบโอชา
เพราะว่าถ่านไบโอชามันความร้อนสูงเด้ ไม้ไผ่
ครับ
ถ่านอื่นก็ได้
ครับ
แต่ว่าแก๊สมันน้อย
คือแก๊สมันจะหลาย
ถ่านไม้ไผ่เฮ็ดน้อยๆ แก๊สมันสิหลาย
ครับผม
ไม้ไผ่ ใส่รถยนต์ก็ได้ นี่สิเฮ็ดใส่รถเขียวๆ นี่อยู่
ใส่รถยนต์นี่ก็ได้
ใส่รถยนต์ก็ได้ ขับเคลื่อนได้คือกัน มันเป็นแก๊ส
มันก็สิดีแต่ว่า
ได้เบิดทุกอย่าง หุงข้าว ใส่หม้อ เครื่องสูบน้ำได้เบิด ใส่เตาแก๊สก็ได้
ครับ
ได้สารพัดประโยชน์ บ่ต้องไปซื้อน้ำมันให้มันเปลือง
บ่ต้องไปเปลืองน้ำมกน้ำมัน น้ำมันแพงนี่บ่ต้องย้าน
มาเฮ็ดแล้วมันได้ผล
ครับ
บัดนี้เลยไปหาอาจารย์อยู่เมืองเลย อยู่ไอ้
ครับ
เพิ่นเลยประกอบให้ เฮ็ดขึ้นใหม่ประกอบ ขี่ไปเลยว่าซั่น ขี่จากพุ้นน่ะ เอราวัณพุ้นน่ะ เอ้ย ครับ ไอ้บ้านโป่งสีทนพุ้น ขี่มาเลย
ขี่มาเลย
น้ำมันบ่ได้เติม มันมาฮอดบ้าน มันบ่ได้เสียน้ำมันพอบาท
โอ้ย มันใกล้ๆ ได้พอ
ซุเที่ยไปก็ 100 กลับก็ 100
ครับ
บัดแต่เฮ็ดตัวนี้ขึ้นมา น้ำมันบ่เสีย ขี่ไปขี่มา ผู้นั้นก็มาถ่าย ผู้นี้มาถ่าย
ครับ
เดี๋ยวกูได้มาเบิด มาแตกตึมๆ อยู่นี่แหละ
ครับ
ถ่ายเลย ถ่ายเลย ชาวบ้านเมืองขอนแก่น อุบล อุดร ไทยมาเบิด
ครับ
ว่ามันทั่วประเทศ เมื่อวานเมื่อก่อนหลวงพ่อน่ะก็มาจากไอ้กำแพงแสน
ครับ
เป็นมหาซ้ำ
ครับ
เพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นสนใจ มาเบิ่งขากลับก็เลย อาจารย์ไปด้วยได้ไหม ไปได้ ไปได้ ว่าซั่น ขี่รถ
ครับ
<laughs> ขี่รถไปเล่นวัดเพิ่น อ๋อ กลับมาสองสามมื้อเนี่ย
ครับ
สิได้ไปอยู่สิ ใส่กำแพงแสน บัดนี้อาจารย์ด็อกเตอร์กำแพงแสน ลาวเป็นด็อกเตอร์เนาะ
ครับ
ลาวเป็นด็อกเตอร์ ลาวมาเบิ่ง ด็อกเตอร์กำแพงแสน แล้วก็อาจารย์หลายอาจารย์มาเบิ่ง ขอได้ไหมรถคันนี้ ว่าซั่น เอาไปทำไม ไปสอนนักเรียน เอาไปเลย ว่าซั่น ยกให้เพิ่น
ครับ
ยกให้เพิ่นไป นี่เฮ็ดเอามาขึ้นใหม่เลย ขึ้นใหม่
เฮ็ดใหม่บ่พ่อเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดขึ้นใหม่อีก
เฮ็ดขึ้นใหม่ บัดนี้เจ้าของมาเฮ็ดเองบัดนี้ เฒ่าหนึ่งอยู่สุรินทร์
ครับ
ลาวมีปลูกไม้ไผ่ไว้ 150 ไร่
ครับ
แล้วมาไหนล่ะ เครื่องไปไหนล่ะ ยกให้อาจารย์กำแพงแสนไปแล้ว ว่าซั่น เอาทำไม ทำไม ว่าซั่น เดี๋ยวผมจะออกทุนให้ ลาวเฮ็ดขึ้นให้ เอาช่างมาพร้อมเฮ็ดอยู่นี่
ครับ
เฮ็ดพอมื้อก็แล้ว
บัดนี้ระบบมันมีหยังแหน่บ่เนาะพ่อ
อ๋อ ระบบ เริ่มแรกก็ เดี๋ยวไปเอาถ่านมา
ครับ นี่คือถ่านจาก
ถ่านไม้ไผ่
ถ่านไม้ไผ่นะครับพี่น้องเนี่ย ครับ
เผาด้วยความร้อนสูง นี่เห็นบ่ไม้ไผ่
ครับ
ไม้ไผ่
ครับนี่ ถ่านจังซี่นะครับ นำไป
อันนี้ก็
เฮ็ดแก๊ส
เดี๋ยวที่ใส่
เอาใส่นะครับ
เจ้าคนสูงเจ้า เดี๋ยวหาแนวตัก
ใส่ประมาณไหนครับพ่อเนี่ย
ใส่จนฮอด ใส่จนฮอดพี้ ใส่เบิดถุงนั่นแหละ
เบิดถุงเลย
ใส่เลยก็ได้ เอาเบิดถุงนั่นแหละ เดี๋ยวเอาหาสวิตช์เปิดก่อน
จะง่อยได้เนี่ย
ใส่ถ่าน เจ้าถ่านไป
ครับ
ใส่ถ่าน บัดนี้เฮาสิ
ครับ หลังจากใส่ถ่านแล้วนะครับพี่น้อง นี่คือจุดไฟเนาะครับเนาะ
นี่
จุดไฟ
นี่ต้องจุดไฟ
อ๋อ ต้องจุดไฟนะครับพี่น้องเนี่ย
แต่ว่าตัวนี้เข้าไปทางในนี่ นิ้ว 1 นิ้วยื่นเข้าไปทางใน ถ้าผู้ใดเฮ็ด เพราะว่าถ้ามันสิมีแรงดูด
ก็คือเอาจากท่อลงไปทางในประมาณ 1 นิ้ว
1 นิ้ว
ครับ
ท่อ
ครับ
นี่ละ บัดนี้เปิดไฟซะก่อน เปิดวอลโว่
วอลโว่นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเปิด
ตัวนี้จะเป็น
เปิดวาล์วก่อน
จะเป็นท่อใส่ถ่านเด้อครับพี่น้อง ท่อใส่ถ่าน
เฮ็ดถ่านให้เป็นแก๊ส
ท่อใส่ถ่าน จะเป็นเหล็ก เหล็กนี่เฮาเอาหนาปานใดครับพ่อ
แล้วแต่
แล้วแต่
หนาบางได้เบิด บ่เกี่ยวกัน
ครับ
แต่ว่าเป็น
ทางในจะเป็นไส้เป็นหยังบ่พ่อ หรือเป็น
บ่มี บ่มี
บ่มีหยังเลย
ทะลุเลย
โล่งโกน
นี่ จึงเปิงเลย แบบเดียวกับตัวนี้แหละ ครับ นี่ อันเดียวกัน นี่ก็เฮ็ดคือกัน
ครับนี่ จะโกนลงไปจังซี่เลยนะครับพี่น้อง
โกนลงไปฮอดก้นเลย
ครับ
บัดนี้ก็ใส่ฝาปิด ใส่ฝาเปิด นี่ อันนี้ก็สิเฮ็ดคือกัน
ครับ ใส่ฝาปิดเปิด
สิเฮ็ดใส่มอเตอร์ไซค์เลยบัด
ครับ
อันนี้ใส่ซาเล้ง บัดนี้เปิดสวิตช์ ต่อเรียบร้อยแล้วเปิดสวิตช์
ต่อเบิดแล้ว นี่ ระบบเบิดทุกอย่างพี่น้อง นี่คือสวิตช์ สวิตช์ตัวนี้เพิ่นจะซอยหยังพ่อ
มันสิดูด มันสิดูดเอาแก๊ส เอาไฟเข้ามาพี้
ดูดเอาไฟ ออกมาพี้ มันจะซอยให้ติดไว้ ครับ
บัดนี้ก็จุดไฟบัด
จุดไฟนะครับพี่น้องเนี่ย
เห็นปะ
แล้วดูดเข้าไปแล้ว
มี มาแดงจึ่งขึ่ง เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ครับ เห็นปะ มันจะดูดไหลเข้าไปเลย
ติดเลย เห็นปะ น่ะ เห็นปะ ติดแล้วเนี่ย
โอ้ ติดแล้ว
ติดแล้ว แค่นี้แหละ
เอาแดงแล้ว
แดงแล้ว ดูดขึ้นไป
เอ้า
เดี๋ยวแก๊สมันจะออกพี้ ไม่ถึง 1 นาทีติดเลย
จุดคราวเดียวก็ติด ไวตัวแล้วเนาะครับเนาะ
ถ่านไม้หัวชามันติดเร็วเด้
ครับ แดง แดงจึ่งขึ่งแล้วเด้อครับพี่น้องเนี่ย
นี่เฮ็ดง่าย
เอารอประมาณจักนาทีครับพ่อ มันจะกลายเป็นแก๊ส
เดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวแก๊สก็ออก
เดี๋ยวแก๊สก็ออกนะครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นจะ
นี่ออกแล้ว ออกแล้ว แก๊สออกมาแล้ว นี่ มาเรื่องนี้ นี่ควันปื้ดๆ ออกมาแล้ว
ไหนครับ
นี่ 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 นี่แก๊สออกมา
โอ้ เห็นเป็นไอ
เอาไปใช้งานได้เลย
คือแก๊ส อ้าว
นี่
อันนี้เห็นแก๊สนะครับพี่น้อง
คันเฮาสิ บัดนี้สิหุงต้มให้เบิ่ง เฮาถ้าหุงต้มเฮาบ่ต้องปิดตัวนี้ แต่ว่าปิดวาล์วตัวนี้
ครับ
ตัวนี้บ่ใส่
ครับ
เฮาใส่ตัวนี้
เออ มื้อนี้ซาเล้งเพิ่นบ่อยู่ บ่อยู่เนาะพ่อ มอเตอร์ไซค์
บัดนี้ซาเล้งซุมนี้ใส่ซาเล้งซุมซ้ำ
ครับ
ใส่ซุมนี้ อันนี้สำหรับหุงข้าวต้มแกง
เลยจะมาทำหุงข้าวต้มแกงนะครับพี่น้อง
ใส่ตัวนี้ ประหยัด บ่ต้องไปใส่แก๊ส ครับ บ่ต้องไป ถ่านหุงข้าวนี่แหละ
ครับ พร้อมจะเป็นแก๊สนะครับพี่น้องเนี่ย ก็ต่อลงหัวแก๊สเลยเนี่ย
เออ
ง่ายๆ เนาะ ง่ายๆ เนาะพ่อเนาะ ระบบเนาะ
ง่ายๆ อันนี้ก็ตัวนี้ก็ ครับ ปรับได้ เร่งได้ ผ่อนได้นี่
อ๋อ
เฮาสิเอาไฟค่อยไฟแฮงเฮาได้
ครับ
พุ้นออกพุ้นละบาด แก๊สออกพุ้น
ออกแล้ว
ออกหัวพุ้น
อ้าว สอดมาพี้แล้วครับพี่น้องเนี่ย
ต้องติดไฟซะก่อน
ครับ
ต้องติดไฟซะก่อนจั่งติด
เป็นอายขึ้นมานะครับพี่น้อง เป็นอายแก๊ส นะครับ เริ่มมีกลิ่น
กลิ่นแก๊สออกมา กลิ่นแก๊ส บ่มีระเบิด
นะครับพี่น้อง
บ่มีระเบิด แก๊สมื้อนี้บ่มีระเบิด
บ่ต้องย้านระเบิดบ่พ่อ
บ่มี บ่คือแก๊สหุงข้าวแก๊สนะ
ไม่ต้องกลัวระเบิดนะครับพี่น้อง
บ่มี บ่มี
ครับ เอาครับ จุดแล้วครับเนี่ย
อ้าว ติดแล้ว
เอ้า
ติดแล้ว บ่มี บ่เห็นสิ
มันคือแก๊สหุงต้มที่อยู่นำตลาดเลย
แก๊สหุงต้มนี่แหละ นั่น
เอ้า
เห็นบ่
เฮ็ดแล้วก็บึ้มเลยนะครับพี่น้องเนี่ย ติดไฟไว้
นี่
เสียงวือๆ นะครับ
ขึ้นแล้ว
เสียงขึ้นแล้ว
บ่มีสี บ่มีสี
มันจะบ่มีสีก็ยังแก๊สไอ้อันที่ไปเปลี่ยนน้ำมันตลาดมาครับ
เดี๋ยวบ่เห็นเลย
มันจะเหลียวบ่เห็น
นี่แหละ สามารถเป็นพลังงานได้
มันเป็นพลังงานสะอาด
ใส่เครื่องใส่หยังสูบน้ำใส่เบิด เฮาอยากซ่าอยากให้ไฟแก๊สไฟแฮง เฮาก็มาเร่งตัวนี้เอา
ครับ ที่เขาในมอเตอร์ไซค์ในนี่ก็แก๊สตัวนี้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเนี่ย
ครับ
เนี่ยของเขา
แต่ว่าตัวนี้เฮาต้อง มันจะต่อปกติแล้วนั่น มันจึงต้องต่อไฟแบตเตอรี่เห็นบ่ครับพ่อเนี่ย
ถ้าเอาไปไฮ่ไปนาจะใส่แบตเตอรี่ตัวนี้
ใส่แบตเตอรี่นะครับ
แต่ถ้ามีไฟบ้านเฮาใส่ไฟบ้าน
แต่ว่ามันก็บ่เปลืองบ่ครับเนี่ย
บ่เปลือง บ่เปลือง
บ่เปลือง
นี่เห็นบ่ สีแดงจึ่งๆ เลย มันสิดูดไป เห็นบ่
พอไล่ระบบให้พี่น้องเอฟซีเฮาฟังอีกนะครับ จากแก๊ส จากถ่านเนาะครับเนาะ
จากถ่านขึ้นมาแก๊สสิลอยมานี่
ครับ
บัดนี้หม้อกรอง ลอยมา ตัวนี้ หม้อกรอง
ครับ
ขี้ฝุ่นสิตกมานี่
ครับ
ดักไว้ แต่ถ้าบ่มีตัวนี้ เฮาใส่ตัวนี้
ครับ
อันนี้เฮ็ดสองหม้อกรอง บัดนี้แก๊สเข้าตัวนี้ มันสิลอย มันสิระบายความร้อน
โอ้
ระบายความร้อน
ช่องระบายความร้อนอยู่นี่
เออ นี่มันบ่ร้อนหรอก แต่ว่า ครับ ระบาย แก๊สมันสิระบายตามช่องต่าง
ๆ ตัวนี้คือทะลวงกันเบิดบ่ครับ
เออ ทะลวงกันเบิด ทะลวงกัน
ทะลวงกันหมดนะครับพี่น้อง
บัดนี้ออกมานี่ บัดนี้เข้าตัวนี้หม้อกรองคือกัน
ครับ
หม้อกรอง กรองแบบเดียวกับตัวนั้นล่ะ
ครับ
เอาน้ำมันเคียงดักไว้ทางใต้ ขี้ฝุ่นละอองมันสิตกลงหั่น
ครับ
แก๊สบริสุทธิ์ลอยขึ้นนี่ บัดนี้เข้าท่อ PVC
เข้าท่อ
เข้าท่อ PVC เข้าที่เอาไปใช้ได้เลย
เข้ามาท่อนี่
เออ เข้าท่อนี่
สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย เฮาสิต้มหัวก็เข้าเข้าท่อนี่
ครับ
คันสิใช้มอเตอร์ไซค์ ใช้สูบน้ำไปทางพี้
ไปทางพี้ คือเข้ามอเตอร์ไซค์กับเครื่องสูบน้ำ
เออ เข้าเครื่องสูบน้ำก็สำหรับท่ออากาศ ปรับอากาศ 45 องศา นี่ก็ 45 องศา
ครับ
ตัวนี้ก็ปิดบัด ถ้าเข้าพวกมอเตอร์ไซค์เข้าเครื่อง ตัวนี้บ่ใช้
ครับ
ปิด ปิด มันแก๊สก็สิมาพี้เลยบัด
แก๊สมันสิไหลไปทางพุ้นอย่างเดียว
อากาศกับแก๊สให้สมดุลกัน
ครับ
แบบเดียวเฮาจูนเครื่องรถน่ะ นี่เข้าออกมานี่ นี่เข้าเครื่องเลย เข้ามอเตอร์ไซค์ เข้ารถยนต์ เข้าเครื่องสูบน้ำได้เบิด
ตัวนี้ก็สูบเข้าเครื่องเลย
เออ เข้าเครื่องเลย เฮ็ดง่ายๆ ลงทุนแค่ 2-3 พันก็เฮ็ดได้ บ่ต้องไปจ้างเฮ็ด
ทั้งเบิดนี่ประมาณจักพันกว่าบาท ต้นทุน
นี่บ่ต้อง บ่จักกี่ตังค์เด้นี่ ท่อ PVC นี่ ตัวละ 40 บาท 50 50 ตัวนี้ก็ 100 กว่าบาท
ครับ
ตัวดูด ตัวนี้ก็จ้างเขาเฮ็ดเอากัน
ครับ
ซื้อท่อมาเลย เฮ็ดสั้นก็ได้
เฮ็ดสั้นกว่านี้ก็ได้
50 เซน
ครับ
60 เซน 70 เนี่ย ได้เบิด บ่เกี่ยวกัน
สมมติว่าเฮาใส่ถ่านเต็มท่อจังซี่ มันจะใช้พลังงานอยู่ประมาณจักโมง สมมติว่าเอาไป
ก็แล้วแต่เฮา แล้วแต่เฮาสิใช้
ครับ
แต่ว่าสูบน้ำถ่านกิโลหนึ่งมันสูบน้ำได้ชั่วโมงหนึ่ง
กิโลหนึ่งสูบน้ำได้ชั่วโมงหนึ่ง ครับ โอ้ บ่ธรรมดานะครับพี่น้อง หนึ่ง อากาศ 45 องศา เอาไปใส่รถนะครับพี่น้องเนี่ย ตรงนี้ก็เปิด 45 องศาเบิดบ่ครับเนี่ย
เปิด 45 องศาคือกัน ปกติตัวนี้จะบ่ใส่ ใส่ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ถอดเอาได้ ไปชูไปซื่อๆ
ครับ
ชูไปซื่อๆ ใส่แค่สามตัวพอ
ครับ แก๊สก็สิมาพี้
เอาสิ
ตัวนี้ก็สูบเข้าคาบูรถเลย
เข้าอันหม่องท่อไอดี
ท่อไอดี
ไอดี
ครับ
แต่ว่าไอ้เครื่องสูบน้ำถอดคาบูออก บ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่คาบูเลย ถอดออกเลย
ถอดออกเลย
สูบเข้าหม่องนั่นเลย
ครับ โอ้ สุดยอดอีหลีนะครับพี่น้อง
ใช้ได้
เครื่องอีแต๊กนี่เฮาได้บ่
ได้เบิด แต่ว่าบ่เฉพาะเครื่องเบนซินเด้
เฉพาะเบนซิน
เครื่องโซล่าบ่ได้
โอ้ เครื่องดีเซลนี่บ่ได้
เฉพาะดีเซลบ่ได้
เฉพาะเบนซินนะครับพี่น้อง
เฉพาะเบนซิน
จังซี่ ตัวนี้ ปิดตัวนี้
บัดนี้แก๊สสิไปพุ้น ไปพุ้น เข้าเครื่องมอเตอร์ไซค์ เฮาบ่ต้องปิด เฮาบ่
ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์นี่เครื่องตัวนี้บ่ต้องเปิด
ปิด ปิดเลย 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 เพราะว่าสำหรับสตาร์ทให้มันไฟมันติดซื่อ
ๆ บัดนี้มันก็จะทำงาน
อันนี้สำหรับไอ้ใส่เตาแก๊สนี่
ครับ
บัดนี้พอติดเครื่องมอเตอร์ไซค์ปั๊บมันจะดูดไปเอง
ครับ โอ้
เครื่องรถยนต์ก็ดูดไปเอง เครื่องสูบน้ำดูดไปเอง
ครับ
ตัวนี้จ้ำเข้าไป
นี่ ครับ ผมก็นึกว่า
จ้ำมันจะดึงไฟเข้าไป ง่ายๆ
มันจะเกิดแรงดูด แรงดูดของเขาเอง
เออ เครื่องดูดเขามาดูดไปเอง
ครับ
ใช้ได้ผลนี่
ครับ คร่าวๆ นะครับพี่น้อง
บัดนี้ยามเฮาเซาใช้เฮาก็ปิด เฮาก็ปิดวาล์ว ปิดวาล์วตัวนี้
คือปิดตัวนี้ ถ้าเซาใช้
ไฟก็ดับ
ไฟก็สิดับ
บัดรุ่นเฮาก็เปิดใส่ยิงใหม่ ได้คือกัน บ่ได้ถิ่ม
ครับ เอาครับ คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชม บ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ผมบ่าวเชษฐ์กับคุณพ่อ
อันนี้ได้ผล
ณรงค์นะครับเนาะ ก็ขอลานะครับพี่น้อง ได้ความรู้หลายครับ พี่น้องเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี